ในอุปาทายรูปห้าเนี่ย เวลาเรียนรู้ธรรมะพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึง รูป มี28นาม มี5 1เวทนา2สัญญา3เจตนา4ผัสสะ5มนสิการ เพราะฉะนั้นเวลามาปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปท่องอภิธรรมมีจิต89เจตสิก52อะไรอย่างหู ดับตับไม่นะจำก็ยากตายชักนะไม่ต้องไปท่องอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยสอนไม่มาทำอย่างนี้ ท่านให้เรียนรู้รูปนามเนี่ยรูป28มาใส่ใจที่รูป28ไม่ใช่ไปเรียนรู้จิต89ดวง100เป็นพิสดาร121ดวงอะไรพวกนั้นน่ะ โอ้ยเก่งจะตายชักเลยเนี่ยรู้พยัญชนะพวกนั้นแล้วก็อธิบายความหมายแต่ละคำแต่ละคำเก่ง แต่ปฏิบัติไม่ได้ มาปฏิบัติที่นี่แล้วจะได้อันนั้นโดยไม่เรียกพยัญชนะก็ได้ ถ้าไปท่องพยัญชนะได้เนื้อมันแล้วเอาชื่อเอาสลากมาแปะจะสบายตรงกันหมดเลย รูป28นี่สำคัญ กับนาม5นี่สำคัญนามรูปที่จะปฏิบัติมันมีรูป28กับนาม5ไม่ใช่เพราะ นามหมายถึงเจตสิก52รูป89หรือ121ไม่ใช่ เพราะนั้นเมาหมัด พอไปเรียนอภิธรรมเนี่ยเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้เข้ามาปฏิบัติเลยเพราะเขาจะไม่เอาใจใส่เรื่องรูป28ถ้าคุณปฏิบัติรูป28นี่ไม่ได้ไม่มีทางบรรลุ ไม่รู้จักรูป28ไม่มีทางบรรลุ รูป28นี่หมายถึงโลกกับอัตตาร่วมกันปฏิบัติ และเป็นสัตว์โลกอยู่ในนี้ โลกอัตตา สัตว์ตามที่อันตคาหิกทิฏฐินี้ไม่ต้องไปแยกส่วน ไม่ตรงไปทางไหนทางหนึ่งต้องมาสัมพันธ์กันสัมผัสสัมพันธ์สังขารกันสังเคราะห์กันอยู่ตรงนี้ เริ่มต้น มหาภูตรูปสี่แยกไว้ มหาภูตรูปก็คือวัตถุรูปอุตุนิยาม คน ก็เริ่มต้นตั้งแต่มีปสาทรูปห้าโคจรรูปห้า ปสาทรูปก็คือประสาท ของคนนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ แล้วมันจะออกไปทำงานเรียกว่าโคจระ มันจะออกไปทำงานเรียกว่าโคจระ มันจะโคจร มันจะออกไปทำงานเรียกว่าโคจระ มันถ้ามีวัตถุรูปีรูปานิ ปัสสติ ที่มีรูปแล้วก็ผู้มีรูปก็จะไปทำงานให้มันเห็นได้สัมผัสได้คุณก็ เอาประสาทของคุณ โคจรไปสัมผัส พอสัมผัสแล้วจึงจะเกิดภาวะรูปสอง จึงจะเกิดภาวะรูปสองเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายครบห้าคนตาบอดเป็นต้น คุณปฏิบัติไม่ได้ครบ เรื่องรูปนี่มันกว้างและรูปนี่มันพิสดารกว่าเสียงกว่าจมูกกว่ากลิ่นกว่ารสทางลิ้นกว่าสัมผัสทางกาย รูปเนี่ย คำว่ารูปยังเป็นคำเดียว เสียงก็แปลว่ารูป กลิ่นก็แปลว่ารูป ที่ถูกสัมผัสแล้วเกิดความรู้สึก ตาสัมผัสแล้วเกิดความรู้สึกทางตาก็เรียกว่ารูป หูสัมผัสเสียงเกิดเสียงขึ้นมาก็เรียกว่ารูป สัมผัสกลิ่น ก็เรียกว่ารูปสัมผัส ทางลิ้นกระทบสัมผัสก็เรียกว่ารูปสัมผัสทางกายสัมผัสเสียดสีเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เรียกว่ารูป อย่างนี้เป็นต้น นะ เมื่อปสาทรูปโคจรรูปทำงานปั๊บเกิดภาวะมันจะเป็นเดวะมันจะเป็นสอง เสมอ เป็นอิทธิภาวะกับปุริสภาวะ คนไม่ได้ตีแตกปุริสภาวะไม่ได้แยก ปุริสภาวะไม่ได้แยกอิทธิภาวะปุริสภาวะออกแล้วทำอิทธิภาวะให้เป็นปุริสภาวะหนึ่ง ให้ได้แล้วคุณจะหมดทุกข์ ไม่มีคู่คุณหมดทุกข์ ยิ่งทำศูนย์ได้เลยในของศาสนาพุทธทำศูนย์ได้ด้วย แต่ปลดทุกข์ก่อนก็คือไม่มีคู่ ไม่มีสิ่งสัมผัสไม่มีสิ่งสัมผัสก็ไม่มี เวทนาเก้เกิด สัมผัสก็ไม่มีอะไรมาร่วมปรุงให้มันเกิดเป็นเวทนาเก้ มีแต่รู้ความจริงตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นจึงปฏิบัติที่เทวะหรือภาวะรูปสองนี่แหละเป็นตัวกลางสำคัญ จับอาการนั้นให้ได้หทัยรูป หัตถยะมันอยู่ที่ไหนมันไม่ได้อยู่ที่สมองมันไม่ได้อยู่ที่ หน้ามันไม่ได้อยู่ที่กลางหัวอกมันไม่ได้อยู่ที่กลาง หัวใจสูบฉีดโลหิตมันไม่ได้อยู่ที่กระเพาะมันไม่ได้อยู่ที่ปลายเท้าอะไรมันไม่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ความรู้สึกกำหนดตรงไหนได้เวลาจะมีผัสสะแล้วก็รับรู้สึกเป็นนามธรรมข้างใน มือกระทบตรงนี้คุณก็รู้สึกว่ามือกระทบ ตากระทบรูปก็รู้สึกตามันกระทบแล้วก็เห็นรูปขึ้นมา กระทบกลิ่นคุณก็ได้กลิ่นขึ้นมา พระหทัยรูปจึงบอกไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน มันเกิดอาการเมื่อนั้นรับรู้สึกในตรงนั้นนั่นคือหทัยรูป มันไม่มีที่สถานที่ไม่มีที่กำหนดแต่อยู่ใน องคาพยพอยู่ในคูหาสยังของเรา กระทบ และมีประสาทด้วย ถ้าไม่มีประสาทรูปหรือประสาทรูปคุณไม่ทำงาน ประสาทคุณไม่ทำงาน เป็นมนุษย์พืชสัมผัสข้างนอกไม่รู้เรื่อง ข้างในคุณจะปรุงแต่งอยู่ยังไงก็เรื่องของคุณอีกต่างหากแต่ข้างนอกนี่คุณไม่ มารับรู้สัมผัสได้ด้วยเลย มันก็ไม่เกิดรู้อะไรภาวะรูปอิทธิภาวะปุริสภาวะคุณก็ไม่มีอะไร สัมผัสเท่าไหร่มันก็ไม่มีปัญหาไม่มีทาอะไรมนุษย์พืชนอนเนี่ยสัมผัสเท่าไหร่ ก็พูดกันไม่รู้เรื่องทำอะไรกันก็ไม่ได้ โดยเฉพาะตัวเรา ตัวเราต้องมีผัสสะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมไม่มีผัสสะข้างนอกเนี่ยโมฆะ พูดอย่างนี้นี่ขนาดผู้นั่งหลับตาปฏิบัตินี่นะก็ยังไม่กระตุกกระเตอะกระสะดุ้งสะเทือนได้เลย โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง พวกเราเข้าใจดีไหม ไปนั่งหลับตานั่งหลับตาเนี่ยมีประโยชน์ทางเตวิโช ก็บอกแล้วว่ามันมีนั่งหนึ่ง นั่งหลับตาเพื่อที่จะศึกษา คุณหลับตาคุณก็ไม่มีอะไรกวนคุณก็จะคิดนึกคุณจะปรุงเรื่องอะไรอะไรมันก็ศึกษาอะไรอะไรได้ชัดขึ้นใช่ไหม นิ่ง สงบไม่มีอะไรออกปรุงข้างนอกเลยคุณก็อยู่ในภพไง คุณก็จะคิดนึกจะเรียนรู้จะอะไรอะไรไปการศึกษามันก็ได้สงบดีละเอียดดีไม่มีอะไรวุ่นอะไรกวนดีสองพักผ่อน สามเตวิโช ไม่ใช่เอาไปศึกษานะแต่คุณระลึกถึงสิ่งที่คุณได้ผ่านมาบุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณคือกิเลสมันเกิดเมื่อไหร่คุณก็รู้ความเกิดคุณดับกิเลสได้หรือเปล่าคุณก็รู้ว่าคุณได้ทำให้จุตูจุติ ทำให้มันเคลื่อนหายไปทำให้มันดับไป จุติบางทีก็แปลว่าดับบางทีก็แปลว่าเคลื่อน ให้มันจางคลายให้มันเคลื่อนที่มันเคลื่อนไปยังไงมันเคลื่อนมันเพิ่มขึ้นคุณก็รู้เพิ่มขึ้นมันเคลื่อนไปมันทำให้ลดน้อยลงได้คุณก็รู้จุติจึงมีความหมายหลายอย่าง ก็จุตูปปาตญาณญาณรู้หรือคุณทำหมดสิ้นแล้วอาสวัคยญาณ อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นก็ใช้ประโยชน์เงี้ยจะเอามา อาตมาว่าลงบัญชี หลับตามาลงบัญชีเราได้ผ่านมาเราได้ทำอะไรโอ้ยนี่หมดอาสวะไปตั้งนานแล้วหลายทีแล้ว โอ้อาสวะจนเที่ยงแล้วจะได้บอกตัวเองสักทีว่าตัวเองเป็นอรหันต์ เท่านั้นในลงบัญชีงบดุล เรา เรียกว่าอะไรล่ะ มัน ถึงเป้าหมาย จบสมบูรณ์เป้าหมายได้ครบเป้าหมาย อะไร เราก็ตรวจสอบอาสวัคยญาณก็อย่างนั้น เพราะงั้นการศึกษาของพระพุทธเจ้านี้ จึงเป็นเรื่องที่ครบหมด สมบูรณ์หมด ถ้าสามารถคนเราเนี่ยสามารถลดทุกข์ ก็คือสุขสุขก็คือทุกข์ ไปหลงสุขตัวนั้นมันเป็นตัวหลอก แยกมันไม่ออกหรอก เพราะเราศาสนาพุทธจึงไม่มีสุขไม่มีทุกข์ พระอรหันต์ดับสุขดับทุกข์ คนที่ยังเข้าใจสุขทุกข์ไม่ได้คือเทวนิยมทั้งหมด